คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนPGนะครับเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Lucky Neko อ่าฮะโอเค ญี่ปุ่นก็มาว่ะ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมา แบบวัดใจไต่พังไปเลยแล้วกันนะครับ จุกลูก็มาดึกหน่อยนะวันนี้นะตี 1นะครับ ก็จะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะผมขอคนละ1ไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะใครไม่กดไลค์บาปนะบอกก่อนนะขอแล้วนะ ยังใจดำไม่กดไลค์อีกนะครับ นะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย ก็จะซื้อแบบเทหน้าตักไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะเบส5แล้วกันนะครับ ก็375นะครับอ่ะไปดูกันเลย ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG เนาะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะกดไลค์ก่อนกดซอง จุกโล โอเค อ่ะไปดูกันเลยนะครับ โอ้โห เกมนี้นะครับผมจะบอกเลยเทคนิคก็คือว่าถ้าตัวคูณมาเยอะอ้าวมันจะไม่แตกนะครับ ตัวคูณมาน้อยมันจะโอเคอยู่นะเกมนี้แต่ถ้ามาเยอะเกินไปมันก็ไม่เกี่ยวนะครับ โอ้ย เกินไป คอยสิบอกว่าเกินไป โอ้โห โอ้โห ว้าวเยอะเกินไปนะครับนะมาอย่างนี้โอเคไม่เป็นไร ปวดกระบาลเลย อ่ะเบส2ก็ไปไม่ได้อีกไปเบส1แล้วกัน โอ้โห โอ้โหไม้แรกก็โดนเลยนะครับอ่ะโอเค ไม่ติงนังนะครับคลิปนี้ผมลงเลยถึงจะได้จะเสียไงผมก็ลงนะครับ เฉพาะคลิปนี้นะ โอเคไหม ขี้เกียจทำแล้ว ไม่พูดเยอะแล้วเจ็บคอ โอ้โหดูเบสต่ำมาเฉยเลย นะครับก็คือว่าถ้าเป็นตัวคูณมาเยอะเยอะเกินไปมันก็ไม่แตกนะสำหรับเกมนี้เพราะว่า มันคูณเยอะไปอ่ะมันก็เลยกักนะครับ เอ้ย เอ้ยสวยดิอุ้ย ดูมาเฉยดู โอ้โห เบสหนึ่ง โอ้โหเกินไป ซื้อไป375ไม่มามันดันมาเบสหนึ่งโอ้โหดูเอานะครับอ่ะขอจุดไปเลย78นะครับ ไม่ชอบลีลาอันแน่ คูณมาเยอะอีกแล้วนะครับ ถ้าคูณกำลังดีนะก็ไม่น่าจะเกิน20นะสำหรับผมประมาณ15นะดีอยู่15 16ประมาณนี้นะ15ไม่มีมี16 <laughs> ก็ดูงงเลยอะไรว่า15มีที่ไหนมันมีเลขคู่นะ ก็คือว่าไม่เกิน20อ่ะน่าจะดีอยู่คูณนะประมาณนี้ไม่เกิน20นะครับนี่มันจะเกินแล้วนะมันจะเกิน20แล้วนะ ถ้าเกิน20ไปมันก็จะ <tsk> อย่างนี้ไง เต็มการาเบล โอเคไปดูกันต่อในเบส2นะครับไป บุกไปเลยครับผม อ่ะโอเค โอ้โหดูว้าว ขึ้นมาเบสสูงทุกทีเลยเป็นไรวะเนี่ยบักปลอบเงย เคมา สวยงามครับผม นั่นแน่ โอ้ยหัวจะปวด โอ้โหดูซูชินะครับมาโคตรเยอะเลยนะอันแน่ดู โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับนี่บักปราบ อ่ะโอเคได้3หมุนนะครับ เกินไป ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ผมด้วย นั่นแน่อุ้ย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 คูณ6เฉย เอาดิ เอาดิคูณ6โอ้โห ถ้ามาเป็น เฮ้ย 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 ไหลไปขอเป็นซูชิ เฮ้ย คูณ6เฮ้ยอันแน่ หุย เอาเรื่อง นี่เป็นไงเอ็มกาลาเบล เฮ้ยดูมันไหล โอ้โหเอาเรื่องนะครับ เกือบได้ free spin ด้วยนะเกือบได้ feature ด้วยนะโอ้โห ทุนเท่าไหร่วะ จำไม่ได้500โห โอ้ยมาเฉย <laughs> คูณ6โอเคเดี๋ยว <coughs> จะซื้อให้ดูไป bet 100เอ้ย750นะครับมา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เจ็บไม่จำซ้ำไปอีกดอกหนึ่ง โอ้โหรอดหวุดหวิดนะครับอันแน่ดูเป็นไง ทุย <laughs> เข็มจัด แมวก็ถือว่ากำลัง มาดีนะทุกคนนะตัวคูณนะก็ไม่เยอะเกินไปนะแต่ไม่แตกก็ดู เกิดอะไรขึ้นนะครับคูณ12ไปแล้วเหลืออีก2หมุนเด้อ เผื่อไม่รู้นะครับบอกไว้ก่อน <laughs> โอ้โห โอเค อันนี้ซื้อผมว่าน่าจะไม่โดนนะต้องหมุนเองว่ะทุกคน ซื้อไม่โดนว่ะต้องหมุนเองว่ะไปเบส30ไปเลยไป ได้อีก 1,000 ผมหนีเลยจริงๆมา <coughs> เอ้ามาเฉยดู <coughs> มาเฉยดูมาเฉยนะครับผม <laughs> เอาเรื่อง กะจะไม่ติงหนังนะ ดูนี่ ดูนี่ดูนี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่คูณ4ดูนี่ มาดิสอนมาดิสอนมาดิ โอ้โห เอ้ยมีสิทธิ์ได้จะสอนนะครับมีสิทธิ์ได้จะสอนนะครับผมโป๊ะโป๊ะโอ้โห แต่คูณ4นะฮะ โอ้อะไรวะไหลดู มีสิทธิ์ซ้อนสูงเลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่ซ้อนเฉย อ่ะโอเค 1,510นะครับอ่ะไปดูกันต่ออีก8หมุนเอ้ย7หมุนนะครับ ต้องหมุนเองเหรอทุกคนซื้อไม่แตกเลยวันนี้อะไรครับเนี่ย ซื้อมาโอ้โหว้าวรัวๆเลยนะ ซื้อ 3-4 ไม้ทุกคนก็เห็นโอ้โหดูมันว้าวแต่ถ้าหมุนเองโอ้โหแตกเอาแตกเอาเลยครับผมดูความแตกต่างดูความแตกต่างเป็นไง เป็นไง 1,600 โอ้โหเต็มกาลาบิลนะครับ นี่เข้าเองดูเข้าเองเป็นไง มันต้องอย่างซีนะครับนะ แตกเฉยเป็นไง โอ้โหซื้อไม่มาเลยเว้ยเฮ้ย วันนี้ไม่เด็ดนะซื้อไม่เด็ดนะครับ มันต้องหมุนเอง ดูเอานะครับ ดูแล้วจำปั๊มเข้าไป โอ้โหใบพัด ถ้ามาเป็นวายคู่นี่เต็มสูบเลยนะบอกก่อน ก็อย่าลืมนะใครดูมาถึงตอนนี้นะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ ก็โอเคนะครับ10หมุนนะก็จบกลับมาที่ไหล่ 4,245 นะครับทุกคนหวานเจี๊ยบตีจะไปต่อแต่มะเขือพวงอะไรนะครับนะ <laughs> โอเครู้เรื่องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูกหวานเจี๊ยบเด้อ